สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าช่องนี้นะครับผม ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีบางคลิปนะครับที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์พูดคุยกันนะครับ แล้วก็บางคลิปก็จะมาถามนะครับ เช่นในคลิปนี้นะครับ พอดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็รู้ข้อมูลนะครับ ช่วยบอกผมทีนะครับ ผมถามจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าเพลินนะครับผมได้ทำความสะอาดบ้านนะครับ แล้วก็ได้เจอเหรียญนี้ภายในบ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญกษาปณ์หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์นั้นเป็นเหรียญกษาปณ์ชนิดราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นเงินสกุลอะไรนะครับ ผมของประเทศอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ จึงได้มาถามนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับ เป็นสีบอลนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะก็ชมตามภาพเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดมีนะครับ ผมแล้วก็รู้ข้อมูลนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ แต่ไม่เจอจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเหรียญกษาปณ์หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์นั้นเป็นเหรียญกษาปณ์ประเทศอะไรนะครับ เงินสกุลไหนนะครับ ชนิดราคาเท่าไหร่นะครับ ผมหายากหรือว่าหาง่ายนะครับ มีราคาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าท่านใดรู้หรือว่ามีอยู่นะครับ ก็ช่วยนะครับคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ผมอยากรู้จริงๆนะครับ ผมนี่ครับ ขอบก็มีฟันเฟียงนะครับ ผมน่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเหรียญของประเทศอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ